สวัสดีค่ะ นฤมลวรุณโรจน์นะคะ เป็นนักโภชนาการชำนาญการพิเศษนะคะ อยู่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีกลุ่มงานโภชนศาสตร์นะคะ วันนี้จะมาให้คำแนะนำในเรื่องของอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำสำหรับคุณแม่ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้คุณหมอส่งมาให้คำปรึกษาเรื่องอะไรนะคะ
ค่ะ พอดีว่าหนูน้ำหนักเยอะอะค่ะ คุณหมอก็เลยส่งมาให้คำปรึกษาเรื่องการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่กี่สัปดาห์แล้วคะ
ตอนนี้ตั้งครรภ์อยู่ ยี่สิบ สัปดาห์ค่ะ
ยี่สิบสัปดาห์นะคะ แล้วก่อนตั้งครรภ์น้ำหนักเยอะไหมคะ
ก่อนตั้งครรภ์น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้น้ำหนักเพิ่มมา แปด กิโลค่ะ
ก็ถ้าดูจากร่างกายของเราก่อนตั้งครรภ์นะคะ เราจะอยู่ในภาวะของปกตินะคะ จากประวัตินะคะ แต่ว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ควรจะต้องควบคุมอาหารนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าในช่วงแรกของการตั้งครรภ์นะคะ ไม่ทราบว่ามีพฤติกรรมการรับประทานอาหารแบบไหนอยู่บ้างนะคะ ที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มค่ะ
ช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนแรกอะค่ะ มีอาการแพ้ท้องมากค่ะ
ค่ะ
ดื่มนมก็ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าจะกินน้ำผลไม้ได้ค่ะ ที่มีรสหวานค่ะ
นอกจากนั้นมีอะไรอีกบ้างไหมคะ
ก็มีกินโอวัลตินค่ะ กับขนมปังตอนเช้าทุกวันค่ะ
อ่า
เมื่อมีอาการแพ้ท้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็รับประทานข้าวได้ไหมคะ
รับประทานข้าวได้ค่ะ
ได้ช่วงช่วงสัปดาห์ช่วงเดือนไหนคะ
ช่วงย่างเข้าเดือนที่สี่อะค่ะ จะรับประทานข้าวได้
ค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นไม่ค่อยมีอาการแพ้ท้องค่ะ ก็เลยกินเยอะหน่อยพอตื่นขึ้นมาก็จะกิน
ค่ะ
ตอนลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำก็จะกินค่ะ ถ้าไม่กินก็จะนอนไม่หลับค่ะ
ตอนกลางคืนใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นก็เป็นว่าตอนที่เราช่วงตั้งครรภ์ระยะแรกเนี่ย เรามีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่เยอะนะคะ แล้วก็ส่วนส่วนมากแล้วก็คืออาการแพ้ท้องสิ่งที่รับประทานได้คืออะไรบ้างนะคะ ถ้าเป็นผลไม้
ถ้าเป็นผลไม้ที่หนูชอบรับประทานนะคะ ก็จะกินพวกแตงโม
ค่ะ
มะม่วงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กินเป็นสับปะรดค่ะ ขนมหวานไม่ค่อยได้ทานค่ะ เพราะว่ากลัวจะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทานขนมหวานเยอะช่วงของการตั้งครรภ์อาจจะมีเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์ได้นะคะ ถึงไม่ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยเป็นโรคเบาหวานมาก่อนนะคะ แต่ว่าน้ำหนักที่เกินมาค่ะ เรื่องของน้ำหนักเยอะอ้วนก็จะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งในระหว่างตั้งครรภ์ได้ เพราะก็จะส่งผลกับโรคได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นการตั้งครรภ์ของเรานะคะ คิดว่าน้ำหนักควรจะเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่คะ พยาบาลบอกหรือยัง
ใช่ค่ะ พยาบาลบอกแล้วค่ะ น้ำหนักระหว่างการตั้งครรภ์ไม่ควรเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบหก กิโลกรัมค่ะ
ใช่ค่ะ ในส่วนของน้ำหนักส่วนสูงของเรานะคะ น้ำหนักก็ควรจะเพิ่มไม่เกิน สิบหก กิโลกรัมนะคะ ตอนนี้เพิ่มไปแล้วกี่นะคะ แปด กิโลกรัม ยังเหลืออีก
ใช่ค่ะ
แปดกิโลกรัม แล้วตอนนี้เพิ่ง ตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบ วีคเองนะคะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เราต้องคุมอาหารนะคะ แต่การคุมอาหารไม่ใช่การอดอาหารนะ เข้าใจนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าน้องสามารถเรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติได้นะคะ อาหารที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานหรือข้าวแป้งนะคะ หรือว่าขนมปังที่ทานอยู่นะคะ จะเป็นอาหารที่มีพลังงานสูงนะคะ มีคาร์โบไฮเดรตสูง ถ้าคุณแม่ทานอาหารกลุ่มนี้เยอะๆนะคะ น้ำหนักจะไม่ได้ไปอยู่ที่ลูกนะคะ แต่จะมาอยู่ที่คุณแม่แทน นั้นน้ำหนักตรงนี้ค่ะ ลูกก็จะไม่ตัวโตตามที่ต้องการนะคะ เราควรจะต้องเลือกทานอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ ซึ่งสูงกว่าคนปกติทั่วๆไปที่เราทานอยู่นะคะ แล้วก็ในอาหารที่ทานถ้าเป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนะคะ เราจะต้องเลือกทานคาร์โบไฮเดรตที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำๆนะคะ จะทำให้สามารถควบคุมน้ำหนักได้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของเบาหวานด้วยค่ะ
ดัชนีน้ำตาลคืออะไรคะ
อ๋อ ดัชนีน้ำตาลก็คือ ร่างกายของคนเรานะคะ เวลาดูดซึมอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำ ร่างกายก็จะดูดซึมขึ้นไปช้าๆในกระแสเลือด แต่ถ้าเราทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงนะคะ ดัชนีน้ำตาลตัวนี้ค่ะ ก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราขึ้นเร็วมาก เราก็จะมีโอกาสที่อ้วนแล้วก็เป็นเบาหวานได้นะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า glycemic index หรือตัวย่อว่า จี ไอ ค่ะ อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงนะคะ โดยเราจะใช้เปรียบเทียบกับน้ำตาลกลูโคสนะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ทีนี้เนี่ยเวลาเรารับประทานอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงเนี่ยดูจากสังเกตได้จากอะไรบ้าง ก็คืออาหารที่มีกากใยอาหารนะคะ ถ้าอาหารกากใยสูงนะคะ ดัชนีน้ำตาลก็จะต่ำ ถ้าอาหารที่มีรสหวานเยอะ ดัชนีน้ำตาลก็จะสูงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการเลือกรับประทานอาหารได้นะคะ ส่วนอาหารที่ย่อยยากเคี้ยวยากนะคะ ตัวนี้ก็จะมีดัชนีน้ำตาลต่ำเช่นกัน ส่วนถ้าเป็นขนมหรือว่าเป็นเครื่องดื่มอะค่ะ เราจะมีการเติมน้ำตาลลงไป ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้มีดัชนีน้ำตาลสูงค่ะ เพราะฉะนั้นเราเวลารับประทานอาหารก็ต้องควรจะระมัดระวังตรงนี้นะคะ อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ ส่วนมากจะเป็นอาหารที่เป็นตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นพวกข้าว พวกผัก พวกผลไม้นะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารที่แปรรูปจะยิ่งมีดัชนีน้ำตาลสูงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าในกลุ่มของข้าวนะคะ ข้าวที่เรารับประทานอยู่นะคะ มีหลายแบบเลย ปกติทานข้าวแบบไหนคะ
ทานเป็นข้าวขาวค่ะ
ข้าวขาวนะคะ ชอบเป็นข้าวหอมมะลิพวกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยก็จะมีดัชนีน้ำตาลที่สูงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกรับประทานอาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูปเยอะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าตามธรรมชาติใช่ไหมคะ อาหารที่ไม่แปรรูปอย่างเช่นพวกข้าวกล้องนะคะ พวกข้าวสังหยดนะคะ ข้าวพวกนี้ข้าวซ้อมมือจะมีดัชนีน้ำตาลต่ำ เพราะว่าผ่านการแปรรูปน้อยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของ อาหารที่เป็นเส้นนะคะ เส้นที่ทำมาจากถั่วนะคะ จะมีดัชนีน้ำตาลต่ำ อย่างเช่นวุ้นเส้นนะคะ หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้นะคะ ส่วนอาหารที่เป็นข้าวบางชนิดนะคะ ที่มีดัชนีน้ำตาลสูงมากๆเลยนะ อย่างเช่นข้าวเหนียว เวลาเราทานข้าวเหนียวมีความรู้สึกกับข้าวเจ้าอะไรหวานกว่ากันคะ
ข้าวเหนียว
อ่า เพราะฉะนั้นข้าวเหนียวจะมีดัชนีน้ำตาลสูงกว่าข้าวเจ้านะคะ นั้นเวลาเราเลือกกลุ่มของข้าวเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยควบคุมน้ำหนัก หรือควบคุมน้ำตาลในกระแสเลือดได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้เริ่มรู้จักดัชนีน้ำตาลในอาหารหรือยังคะ
ค่ะ ตอนนี้เริ่มเข้าใจมากขึ้นค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมากินผิดหมดเลยค่ะ
อ่า โอเคนะคะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังสงสัยอยู่ค่ะว่าทำไมน้ำหนักถึงเพิ่มอะค่ะ
ได้ค่ะ ก็ในเรื่องของดัชนีน้ำตาลนะคะ ที่เราจะไปช่วยควบคุมน้ำหนักให้กับน้องนะคะ ต่อไปข้างหน้าก็คือว่าช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่นะคะ เราจะต้องควบคุมน้ำหนักให้ดีนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำหนักขึ้นมาเกิน มีเวลาขึ้นได้แค่อีก แปด กิโลกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ว่าอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลแตกต่างกันอย่างไรนะคะ โดยเราจะมีดัชนีน้ำตาลของอาหารเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่เป็นอาหารนะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มของข้าวแป้ง กลุ่มของผลไม้ กลุ่มของนม แล้วก็กลุ่มของผักที่มีดัชนีน้ำตาล ส่วนกลุ่มของเนื้อสัตว์กับกลุ่มของไขมันไม่มีไม่มีน้ำตาลนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมอยู่ที่ สี่ ตัวด้วยกันอย่างที่เล่าไปแล้วนะคะ โดยน้ำตาลถ้าเกิดว่าเป็นดัชนีน้ำตาล ดัชนีน้ำตาลต่ำก็คือ ศูนย์ถึงห้าสิบห้า ดัชนีน้ำตาลปานกลางก็คือ ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบ ดัชนีน้ำตาลสูงก็คือมากกว่า เจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งเราเทียบก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าก็คือเทียบมาจากน้ำตาลกลูโคส หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ก็คือจะมีอัตราการย่อยการดูดซึมอยู่ที่ หนึ่งร้อย เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าในอาหารนะคะ แต่ละหมวดแต่ละกลุ่มเนี่ยเราควรจะรับประทานหรือเลือกรับประทานอาหารแบบไหนที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ งั้นเรามาดูกันเลยนะคะว่าดัชนีน้ำตาลในอาหารกลุ่มต่างๆมีอะไรบ้างนะคะ กลุ่มที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คืออาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่พี่จะให้ดูวันนี้นะคะ เราก็จะเป็นพวกข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องอยู่ในกลุ่มของดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะ กลุ่มของข้าวแป้งกลุ่มของวุ้นเส้นนะคะ ก็จะอยู่ในดัชนีน้ำตาลต่ำ แต่ยังมีอาหารตัวอื่นๆอีกนะคะ ที่จะมีดัชนีน้ำตาลต่ำ อย่างเช่นพวกข้าวโอ๊ตนะคะ พวกข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสี ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ก็จะอยู่ในกลุ่มของดัชนีน้ำตาลต่ำถึงปานกลางนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำมากเลยนะคะ ก็คือกลุ่มของผักทุกชนิดนะคะ ที่ไม่ใช่ผักที่มีแป้ง ผักที่มีแป้งยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยค่ะ ถ้าที่เรารู้จักอยู่มีอะไรบ้าง
ฟักทอง
ฟักทองใช่ไหมคะอ่าฟักทองก็จะอยู่ในกลุ่ม ถ้าเกิดว่าเราทานน้อยๆนะคะ แบบนี้ก็จะอยู่เป็นกลุ่มของผัก แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทานเยอะๆอะค่ะ เราต้มแล้วเรามาทานเยอะๆ ก็จะอยู่ในกลุ่มของข้าวแป้ง เพราะฉะนั้นถ้าเราทานตรงนี้เยอะเราก็จะต้องไปลดปริมาณข้าวลงนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในกลุ่มของผักนะคะ ผักเนี่ยถ้าเป็นผักใบนะคะ จะดีมากเลย เพราะว่ายิ่งทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นช้านะคะ ยิ่งควบคุมได้น้ำน้ำหนักได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะเขามีกากใยเยอะนะคะ มีเส้นเส้นใยอาหารเยอะ ซึ่งตรงนี้จะช่วยชะลอทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นช้านะคะ ส่วนผลไม้นะคะ ผลไม้อะไรก็ตามที่มีน้ำเยอะ แล้วก็มีเส้นใยน้อย เราเคี้ยวง่ายๆ เรากลืนง่ายๆ ปริมาณน้ำตาลจะสูง แต่ถ้าผลไม้อะไรที่มีเปลือกบางๆทานได้นะคะ แล้วก็ปริมาณความหวานก็คือเวลาเราเคี้ยวทานนะคะ หวานน้อยนะคะ อันนี้ก็จะมีปริมาณน้ำตาลต่ำ เราก็เรียกว่าดัชนีน้ำตาลต่ำเช่นกันค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มถ้าหากว่าเป็นพวกน้ำใบเตยนะคะ พวกน้ำหญ้าหวาน พวกอะไรต่างๆที่เอามาทำเครื่องดื่มนะคะ กลุ่มนี้ยังมีน้ำตาลต่ำ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เติมน้ำตาลเพิ่มลงไป ก็จะอยู่ในกลุ่มน้ำตาลสูงทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นหญิงตั้งครรภ์นะคะ เราสามารถต้มน้ำใบเตยนะคะ ต้มพวกน้ำจากพวกอะไรนะกระเจี๊ยบนะคะ หรืออาจจะเป็นกลุ่มของพวกน้ำแก้ควย แต่เราไม่เติมน้ำตาลก็สามารถดื่มได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลกลุ่มปานกลางนะคะ ปานกลางคือเท่าไหร่นะคะ ยังจำได้ไหม ห้าสิบหกถึงเจ็ดสิบ ไม่เกินเจ็ดสิบนะ ตรงนี้จะเป็นกลุ่มดัชนีปานกลาง คำว่าปานกลางก็คือเราสามารถรับประทานได้แต่ไม่ควรจะบ่อยนะคะ ก็คืออาจจะเป็นสัปดาห์สักครั้งหนึ่งถึงสองครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็ยังเป็นอาหารที่มีประโยชน์สำหรับหญิงตั้งครรภ์ อย่างเช่นอะไรบ้างในกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มของข้าวพวกข้าวโพดนะคะ พวกเผือก พวกมันนะคะ ฟักทองนะคะ ถ้าเป็นกลุ่มของผลไม้นะคะ ผลไม้ก็ยังอยู่ในกลุ่มนี้ อย่างเช่นพวกกล้วยทั้งหลายนะคะ จะอยู่ในกลุ่มดัชนีน้ำตาลปานกลาง ซึ่งกล้วยก็จะมีประโยชน์สำหรับคุณแม่นะคะ เพราะว่าโพแทสเซียมที่อยู่ในผลไม้เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่มีสารสีเหลืองนะคะ จะทำให้เราสามารถควบคุมความดันได้ด้วยนะคะ เพราะว่าโพแทสเซียม โพแทสเซียมช่วยควบคุมความดันได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้ในกลุ่มของอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงต่อเลยนะคะค่ะ อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงนะคะ ก็คือมากกว่า เจ็ดสิบ นะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีอยู่เยอะเลยนะคะ ที่เรากินผิดมาตลอดเลยนะคะ สำหรับหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ทั่วๆไป หรือว่าของหญิงลดน้ำหนักในระหว่างตั้งครรภ์นะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงมีอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของข้าวแป้งนะคะ เส้นชอบกินเส้นอะไรมากที่สุด
ชอบกินเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
เส้นก๋วยเตี๋ยวคือเส้นเล็กใช่ไหมคะ เส้นเล็กก็จะอยู่ในกลุ่มของดัชนีน้ำตาลสูง เส้นใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มของดัชนีน้ำตาลสูงนะคะ ข้าวเหนียวชอบกินไหมข้าวเหนียวหมูย่าง
ชอบ
ชอบตอนเช้าๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของข้าวเหนียวก็อยู่ในกลุ่มของดัชนีน้ำตาลสูงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะกินขนมปังค่ะ ถ้าปกติที่เล่ามาเมื่อกี้บอกว่ากินขนมปังกับโอวัลติน
กับโอวัลติน
ขนมปังขาวก็จะมีดัชนีน้ำตาลสูงเช่นกัน คือมากกว่า เจ็ดสิบ หมดเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มของ อาหารตามธรรมชาติหนึ่งตัวที่ไม่ควรจะทานนะคะ ในเรื่องของการลดน้ำหนักก็คือมันฝรั่งค่ะ ไม่ว่าจะเอามาทำเป็นซุป หรือเอามาทำเป็นเฟรนช์ฟรายทำเป็นมันฝรั่งทอด เพราะดัชนีน้ำตาลสูงมากนะคะ เกินกว่า เจ็ดสิบ เช่นกันนะคะ แล้วก็ในกลุ่มของผลไม้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าผลไม้ที่มีน้ำตาล อาจจะต่ำก็ได้แต่น้ำเยอะกากใยน้อยนะคะ อย่างเช่นแตงโมเนี่ยค่ะจะมีดัชนีน้ำตาลสูงมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องหลีกเลี่ยง ผลไม้ที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำคือแอปเปิลไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีแดง เวลารับประทานนี่ค่ะ ล้างให้สะอาดไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ เพราะว่ามันมีเปกตินที่เป็นเส้นใยอาหารชนิดดีทำให้ช่วยชะลอน้ำตาลในเลือดขึ้นได้ เราสามารถทานได้ครั้งละหนึ่งผลได้เลย หนึ่งลูกเท่ากำปั้น เราเรียกว่าหนึ่งส่วนนะคะ ถ้าหากว่าเป็นผลไม้ที่เป็นลูกเท่ากำปั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเป็นแตงโมเป็นผลไม้เป็นชิ้นๆ หนึ่งครั้งที่กินก็คือ ไม่เกินสิบคำนะคะ ต่อหนึ่งมื้อนะคะ นั้นตรงนี้นะคะ ผลไม้ที่เราควรจะรับประทานก็คือเลือกที่มีกากใยอาหารสูงๆ พวกฝรั่ง แอปเปิ้ล ชมพู่ สตรอเบอรี่ ส้ม กลุ่มนี้ได้เลยนะคะ ส่วนในกลุ่มของอาหารที่เราเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงๆ อย่างเช่นพวกมัสมั่นนะคะ ผัดไทย ไข่พะโล้ กลุ่มนี้ถึงแม้จะเป็นเนื้อสัตว์ที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำหรือไม่มีเลย แต่เมื่อมาประกอบอาหารแล้วใส่น้ำตาลเข้าไป ก็จะทำให้น้ำตาลสูงเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเมนูที่เราควรจะหลีกเลี่ยงค่ะ ดังนั้นการที่เราจะเลือกทานอาหารนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเลือกแต่อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำเพียงอย่างเดียวนะคะ เราจะต้องเลือกแบบภาพรวมของอาหารทุกชนิดก็คือต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่เช่นกันนะคะ แล้วก็ในลักษณะอาหารที่เราเลือกมานะคะ ปัจจัยที่ทำให้เราไม่สามารถควบคุมน้ำหนักได้ หรือดัชนีน้ำตาลที่อยู่ในอาหารนั้น อาจจะแตกต่างกันไปของอาหารถึงแม้จะเป็นชนิดเดียวกัน อย่างเช่นความสุกของอาหารนะคะ ที่เรารับประทานเหมือนผลไม้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นกล้วยนะคะ กล้วยหามๆพอเหลืองกับกล้วยที่สุกงอม คิดว่าอันไหนดัชนีน้ำตาลสูงกว่ากันคะ
กล้วยสุกงอม
อ่า สุกงอมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเลือกทานผลไม้ตัวไหนคะ ที่สุกหามๆใช่ไหมคะ เหมือนมะม่วงเหมือนกล้วยอย่างเงี้ยเราเลือกได้ แต่ผลไม้บางชนิดเราต้องทานสุกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวดัชนีน้ำตาลสูงเราก็ควรจะทานนานๆสักครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนอย่างที่พูดไปในเมื่อกี้ว่าถ้าหากว่าเป็นเนื้อสัตว์นะคะ มีดัชนีน้ำตาลต่ำ เราสามารถที่จะเลือกนำมารับประทานนะคะ ทำประกอบอาหารเนี่ยรับประทานได้ปริมาณเยอะกว่านะคะ กลุ่มของอาหารที่มีตัวของดัชนีน้ำตาลสูงๆนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ กับสิ่งที่ได้เรียนรู้มา
ค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะค่ะ จากตอนแรกที่ชอบรับประทานพวกแตงโม ผลไม้ที่มีรสหวานน่ะค่ะ ก็จะได้รู้ว่าต้องรับประทานอาหารที่มีรสหวานที่น้อยลง ให้เพิ่มกากใยที่สูงขึ้นค่ะ แล้วก็
ถ้าเป็นผลไม้เมื่อก่อนเคยทานน้ำผลไม้เราจะเปลี่ยนยังไงคะ เราจะปรับยังไง
ปรับเป็นน้ำผลไม้ที่ไม่มีรสหวานน่ะค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นล่ะคะ ผลไม้แบบไหนดี
กินผลไม้พวกน้ำฝรั่งที่มีกากใยมากขึ้น
อ่า ก็คือกลับมากินเป็นอาหารที่เป็นผลไม้สดดีกว่านะคะ เราไม่ต้องไปคั้น
ค่ะ
ไม่ต้องไปแยกน้ำออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราคั้นเป็นน้ำเมื่อไหร่ไฟเบอร์หายไปนะคะ น้ำตาลก็จะขึ้นเร็วขึ้นนะคะ นั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องไปปรับในพฤติกรรมที่ผิดปกติของเราอยู่จากเดิมนะคะ ก็คือมาเปลี่ยนเป็นทานผลไม้
ค่ะ
ทั้งผลแทนนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะ จำกัดปริมาณด้วย หนึ่งลูกเท่ากำปั้นนะคะ ต่อหนึ่งมื้อ หรือ แปดถึงสิบ ชิ้นพอดีคำ ถ้าเป็นลูกเล็กๆ นี่ลืมบอกไป ลองกองลำไยลิ้นจี่องุ่น ไม่ควรจะเกิน แปด ลูกนะคะ แปด ลูก แปด คำ แค่นั้นเองนะคะ เพื่อทำให้น้ำหนักของเราไม่เพิ่มขึ้นน้ำตาลก็ไม่ขึ้นด้วยค่ะ นอกจากเรื่องของผลไม้ที่เราจะไปปรับเปลี่ยนแล้วนะคะ อย่าลืมไปเปลี่ยนเรื่องของข้าวแป้งด้วยนะคะ เพราะกลุ่มข้าวแป้งก็จะเป็นกลุ่มที่ทำให้น้ำหนักเราขึ้นได้เช่นกันนะคะ จากเดิมที่ชอบทานเป็นขนมปังนะคะ เราคิดว่าเราจะไปปรับอะไรตรงนี้ได้บ้างคะ
ค่ะ ก็ปรับลดการกินคาร์โบไฮเดรตที่สูงค่ะ คือจากปกติจะกินเป็นข้าวขาว ใช่ไหมคะก็จะปรับเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องแทนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กินพวกวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็ อ่า กินในสิ่งที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำค่ะ
คืออะไรกันโปรเลตอ่ะ
คาร์โบไฮเดรตต่ำก็พวกวุ้นเส้นแล้วก็
อ่า ข้าวเหนียว
มี ข้า ข้าวเหนียวคาร์โบไฮเดรตสูงค่ะ
อ่าเราจะกินอีกไหม
ไม่กินค่ะ
ไม่กินแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็คือต่อไปเนี่ย ถ้าเป็นข้าวเหนียว ถ้าเราจะกินสักครั้งหนึ่ง หรือว่าเราจะกินบ้างเนี่ย ก็ไม่ถึงกับว่าห้ามนะคะ แต่เราต้องคิดว่าถ้าข้าวเจ้าปกติหนึ่งทัพพีคือขนาดนี้ แต่ถ้าจะกินเป็นข้าวเหนียว เนี่ยค่ะ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวก็คือครึ่งเดียวของข้าวเจ้า ก็จะมีน้ำตาลเท่าๆกัน แต่ดัชนีน้ำตาลของข้าวเหนียวก็ยังสูงอยู่นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ก็ลองไปปรับดูนะคะ ในเรื่องของการรับประทานกลุ่มของข้าวแป้งค่ะ ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้อายุครรภ์ได้อยู่ที่ ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ ถ้าหากว่าเราคุมน้ำหนักให้ดีๆนะคะ ก็คงจะ ไม่ให้น้ำหนักเกิน สิบหก กิโลกรัมต่อช่วงจนถึงคลอดนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่ไตรมาสที่สองแล้วนะคะ ไตรมาสที่สองกับไตรมาสที่สามเนี่ยน้ำหนักควรจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัมนะคะ เราเหลือเวลาอยู่อีกประมาณสัก สิบหกถึงสิบแปด สัปดาห์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คูณน้ำหนักเข้าไปก็ ศูนย์จุดสี่ นะคะ คูณกับไตรมาสที่เหลือ น้ำหนักก็ควรจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด กิโลกรัมนะคะ ก็คงจะไม่เกิน สิบหก กิโลกรัม แล้วคิดว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือน้ำหนักเราก็คงจะไม่เกินไป เพราะว่าถ้าคุณแม่ที่น้ำหนักเกินนะคะ ลูกออกมานะคะ ก็จะอาจจะมีน้ำหนักเกิน แล้วก็มีโอกาสที่เป็นเบาหวานได้ด้วยนะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะว่าการควบคุมน้ำหนักของคุณแม่ไม่ใช่การอดอาหารนะคะ เดี๋ยวบางคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าต้องไปลดน้ำหนัก เพราะจะทำให้มีปัญหากับการเติบโตของลูกที่อยู่ในครรภ์ของเรานะคะ นั้นตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่การควบคุมน้ำหนัก ที่จะแพลนอาหารให้กลับไปรับประทานอาหารต่อที่บ้านโดยใช้ตารางนะคะ แต่เมนูอาหารคุณแม่สามารถเลือกได้เลยว่าจะทานอาหารแบบไหน ซึ่งตามความรู้ที่ให้ไปในเรื่องของดัชนีน้ำตาลนะคะ หรือการเลือกทานอาหารที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งตารางนี้นะคะเป็นตารางสำหรับคุณแม่นะคะ ในการไป ใช้ในการเลือกรับประทานอาหาร ซึ่งเวลาเรารับประทานอาหารของคุณแม่สามารถแบ่งอาหารได้มากกว่า สาม มื้อนะคะ โดยมีมื้อหลักนะคะ เช้าเที่ยงเย็นเราต้องรับประทานนะคะ เราไม่ต้องไปทำ ไอ เอฟ นะ อ่า ทีนี้เนี่ยมื้อว่างส่วนมากเราก็จะควรจะทานเป็นนมนะคะ หรืออาหารว่างอาจจะเป็นพวกถั่วเมล็ดแห้ง อย่างเช่นพวกเม็ดมะม่วงทานตะวันถั่วลิสง พวกกลุ่มนี้ค่ะจะไม่มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นก็สามารถทำให้น้ำตาลในเลือดไม่เพิ่มสูงขึ้นได้ด้วยนะคะ และทีนี้เนี่ยเราลองดูก่อนนะคะว่าเข้าใจหรือเปล่านะคะ แพลนอาหารที่ให้ไป
ค่ะ
อันนี้นะคะจากที่ให้ดูไปนะคะ อันนี้นะมื้อเช้านะคะ เราก็ทานอาหารช่องนี้เลยค่ะ มื้อกลางวันว่างเช้าไม่มีนะคะ
อืม
เราจะทานเป็นมื้อเที่ยงตามแพลนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
โดยแบ่งกลุ่มอาหารเป็นกลุ่มข้าวกล้อง กลุ่มนมนะคะ กลุ่มเนื้อสัตว์ กลุ่มผัก กลุ่มผลไม้หวานน้อย
ผลไม้แล้วก็
แล้วก็น้ำมันที่มาประกอบอาหารนะคะ
น้ำมันพืช ค่ะ
น้ำมันที่เราใช้นะคะ ควรจะใช้เป็นพวกน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันรำข้าวทานตะวัน หลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะมีไขมันสูง น้ำมันจากสัตว์ก็ไม่ควรจะทาน เพราะว่ายิ่งเราทานอาหารที่มีไขมันสูง น้ำหนักก็ยิ่งคุมได้ยาก แต่กลุ่มนี้นะคะ ถ้าเป็นกลุ่มของผักอะค่ะ สามารถทานเพิ่มมากกว่าในตารางก็ได้ เพราะเป็นกลุ่มที่ดัชนีน้ำตาลต่ำ ทำให้น้ำตาลในเลือดของเราขึ้นช้าด้วยนะคะ ส่วนข้าวอย่าลืมนะคะ ที่บอกกันว่าเราควรจะทานเป็นข้าวกล้องแล้วนะคะ คุณแม่ทานข้าวไม่ควรจะเกินสามทัพพี แล้วก็อย่าลืมปรับว่าถ้าคุณแม่ไปทานข้าวโพด ไปทานเผือก ไปทานมันฟักทอง ต้องลดข้าวลงนะคะ ก็คือหนึ่งทัพพีเท่ากับข้าวโพด ครึ่งฝักนะคะ เพราะหนึ่งฝักของข้าวโพดเท่ากับข้าวสองทัพพี ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ซึ่งเดี๋ยวในตารางอันนี้นะคะ เราจะมีโภชนะบำบัดสำหรับคุณแม่ระหว่างตั้งครรภ์ แล้วเราก็จะมี คิว อาร์ Code นะคะ ให้ดูอาหารแลกเปลี่ยน ซึ่งเราสามารถไปสแกนดูได้ตอนคุณแม่กลับไปบ้านว่าอาหารแลกเปลี่ยนตามตารางอันนี้นะคะ เราเปิดดูได้เลยว่าควรจะทานอะไรนะคะ โดยสามารถแลกเปลี่ยนดัดแปลงอาหารได้ตามความชอบของคุณแม่ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะ คุณแม่นำกลับไปที่บ้านนะคะ มีคำถามอะไรจะถามอีกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ วันนี้ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ถ้ามีอะไรจะถามนะคะ โทรมาก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์โรงพยาบาล ต่อเบอร์ภายในที่นี่นะคะ ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณหมอนัดครั้งต่อไปนะคะ เราสามารถเดิน walk in มาได้เลยนะคะ ไม่ต้องให้คุณหมอส่งมาก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ ดูแลสุขภาพของเรานะคะ เพื่อความหวังว่าลูกของเราจะออกมาอย่างแข็งแรงนะคะ เติบโตอย่างได้มาตรฐานนะคะ เพื่อให้มีน้ำหนักที่เหมาะสมด้วยนะคะ แล้วก็การตั้งครรภ์ของเรานะคะ ลูกจะต้องน้ำหนักไม่เกิน สี่ กิโลกรัมนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำหนักมากเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้เป็นเบาหวานได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้คุณแม่ประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อทำให้การตั้งครรภ์ครั้งนี้นะคะ ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ แล้วไว้ค่อยเจอกันในวันที่นัดพบแพทย์ครั้งต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ